ฮึบ มาเลยขึ้นเลย <laughs> ตึกจัก ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ เอาเชิญเชิญเชิญ ฮึบ ตึกจัก โอ้พี่น้องเอ้ย เอิ้นเติงอยู่ทางนั้นเนาะทีมงาน <laughs> นี่เอานี่มาเอาเลยนี่ อ๋อโธ่ เอากล้องไม่เอา ไอ้คนละอัน เอาเหยียบกันแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ใจเด้อเด้อ <laughs> เห็นทางนี้กินกันอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ แซ่บเนาะ ทางยาอ้าย คำพัดพี่น้องเอ้ย สีสุวรรณทองเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งฝรั่งเศสเนาะเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ยเพิ่นมอบ ปัจจัย โมบุญน้ำบ่อเตียงนี่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย1 ล้านกีบว่าซั่นเนาะโดยอ้าวนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โดย นี่พี่น้องเอ้ย โอ้แบบคือเบาลี่เนาะ
คือเบาลี่นี่นะแม่น
<laughs> อยากคล้ายๆเบาลี่พี่น้องเอ้ยเบาลี่เลยตัวนี้
แม่นพอ
โดย
ใจ
นี่พอทางบ่อเตียงเพิ่น ทางชาวบ้านเพิ่นก็แบกข้าวแบกน้ำลงมาหมู่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะว้าโธ่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางทีมงานของพวกเราก็ได้เอา สติกเกอร์เนาะหรือว่า รายชื่อ ของเจ้าภาพ หมอลำเรื่องว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาแขวนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสองพังสองพาย เฮ็ดเทเลอร์อยู่บัดที่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ตัดภาพมาทางวัดทางว่าบัดนี้เนาะเห็น ออกตนญาติโยมเพิ่น นั่งเต็มหัวแจกพี่น้องเอ้ยผู้ ทางครอบครัวของบ่าวเตียงเพิ่นก็ได้ครับเคลื่อนย้ายลงมาเรียบร้อยแล้วเนาะเอาทุ่งเอานั่นมาปักเรียบร้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะก่อนอื่น <laughs> กราบสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะยินดีต้อนรับ เข้าสู่งานบุญ บุญเดือน3ออกไม้3ค่ำเนาะบ้านโคกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเสียงลำทำเพลงเนี่ยเด้อมื้อนี้ก็ได้ ถือว่าบ่าวจันก็มี เข้าพี่น้องเอ้ยโอ้ผู้ทางประตูเพิ่นเนาะ แบกเข้าแบกน้ำลงมาถวาย บูชาหรือว่าโมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พี่ทางบ่าวจันก็1กระสอบเนาะพี่น้องเนาะกระสอบใหญ่โดดอันนี้พี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ เป็นดีได้บัดนี้ทางเมน้องเชอเพิ่น มาจับกล้องให้ก่อนเนาะหามซอยกันก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่สบายดีก็ โดยเนาะ ทางบ่าวบุญพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้เนาะเสียงเพลงเสียงลำเนี่ยเนาะอาจสิบ่เป็นหยังเนาะว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนแรกมันน่าช่ำ
เอ้าพี่น้องเอ้ยแดงจึงครึ่งไปจักคลิปข่อยบาดนี่ <laughs>
โอ้ยคักแท้
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เป็นข้าวเนาะของทางเพื่อนของบ่าวจันเองตัวนี้พี่น้องเอ้ย หนึ่งกระสอบเลยไปรุ่นกันเนาะว่าสิจักโล หมูพี่น้องเอ้ย แต่หลักๆนี่ให้20 โลขึ้นเพิ่นบอกเนาะ
ไปเมื่อกี้นี่32
ปัจจัย
โล
ว้าวเด็กงามได้ของเจ้า รุ่นกันว่าของข่อยกับของเจ้าไผสิหลายกว่ากันบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปสา
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยแต่ละคนเนาะทุกเฮือน มีครูสอบพี่น้องเอ้ยผู้เต็มเอิ้นเทินอยู่อ้าวทางประตูเพิ่นจักโลประตูเจ้า18 โลอ้าวรูปเลยทางเจ้าโอ้ย มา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 ซะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเนาะ มาเด้อมาเด้อ ฮึบ มาเลยขึ้นเลย <laughs> ตึกจัก อ้าวอันนี้ของบ่าวจันเองเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้คุณนักแค่ตัวนี้เนาะ
โอ้30 36แม่นบ่36 โล อ๋ออยู่ <laughs> โอ้ยศิลวัตรเพิ่นก็ได้อันตาบ่เห็นแล้ว36 โลเนาะ36 โลเลขงามอยู่ <laughs> โดยเอาพร้อมกับ เงินเนาะ100,000เด้อ โดย โดย <laughs> โตพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ผมบ่มีปากน้ำบ่มีปีเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยไอ้ทางเพิ่นมาหมู่ก่อนมาหลายคนเนาะเรียงคิวกันมาอยู่ทางนี้ โอ้ผูกเข้าพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
ไปก่อน
เอาเชิญเชิญเชิญอ๊บ ตึกจักฟ้าโถ <laughs> ยังบ่ทันเบิดได้นี่เนาะยังบ่เบิดได้ออกตนญาติโยมเพิ่นนี่
ยังบ่ได้เครื่องพี่น้องบ้านโคกใหญ่บ่แม่นมีเท่านี้
โดยหลายกว่านี้เนาะ โดย <laughs> ร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ ก็ถือว่า หลายพี่น้องเอ้ย สมควร เข้าบ้านเฮาว่าซั่นเนาะ โธ่ เอาพี่น้องเอ้ย ทางหลังจากที่โมเຂົ້าโมน้ำเรียบร้อย ขึ้นไปฮอดคิวฮ้องเพงได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นหมอลำได้บาดนี้ ขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะ ทางอันว่าทีมงานเฮาเพิ่นได้ผูกได้อันนั้นคักแน่แล้วบ่พี่น้องเอ้ย ไปเนาะ
ทางการก็ต้องเทรวัตเด้อ ให้ขึ้นเอาผ้าเข่า ว่ายอดแต่ละพุทธแต่ละหมายนะพี่น้องเนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ทางบอล
เอิ้นเติงอยู่ทางนั้นเนาะ ทีมงาน
เนาะ
<laughs> ขออนุญาตเด้อ ขึ้นได้อยู่แล้วว่าเนาะ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง
ทางบอลพุทธเขานี่เด้อ น้องถามได้แน่เนาะ อันนี้ก็หน้าที่ของรับผิดชอบทางพระเจ้าวัด
น้องนิวขึ้นมาไล่บ่ ขึ้นก็ยังลูกหล่ะ
อันนี้ก็ได้
อยู่คนละ
บ่เข้าใจแน่เนาะ ทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้สังฆทานเทศน์แล้ว จากนั้นก็อยากฮ้องเพลงนำจิตใจ
ได้อยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ ชอดปุดตกตัวล่างตุ้ยนี่บ่ได้เด้นี่พี่น้องเอ้ย พระเอกหมอลำ โอ้ ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่แว่นตาดำหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทางนั้น <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เอามาติดเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนค่ำๆ พุ้นแหละ ทางคณะเพิ่นสิได้มา ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางบ่าวจันก็
อันนี้ก็
มาหมู่ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลงไปหมู่บุญนำบ่าวบุญอีก นำบ่าวเตียงอีกอยู่ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีทางเอื้อย หรือว่าเอื้อยใจดี อ้ายใจดีเพิ่นฝากทำบุญนำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพุ้นแหละ ไปเนาะ คักๆๆ พี่น้องเอ้ย
ไปทางโฮงทานก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้
อ๋อ นี่เพิ่นยกพาข้าวพาน้ำมาที่นี่พี่น้องเอ้ย ตัดภาพลงมาทางตะลุ่มตะล่างมาที่นี่เนาะ ทางออกตนญาติโยมเพิ่นก็รับประทานอาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ย พาข้าวเนาะ โอ้ย โอ้ ที่ โอ้ ทางนี้ต่อเรียงแถวกันอยู่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ เพิ่นมีการแจกโรงทานว่าซั่นพี่น้องเอ้ย สบายดีนะ อันนี้เป็นพาข้าวตอนเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากครูบาเพิ่นรับประทานแล้วก็สิได้ยกยอออกให้ออกตนญาติโยมเพิ่นรับประทานต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอัน ปีกทางครูบาเพิ่นดกก่อนบาดนี้ เอาหันภาพมาทางนี้พี่น้องเอ้ย กำลังเรียงแถวต่อแถวกันอยู่ สิได้คบกันอยู่บ่เนาะบาดนี้เนาะ <laughs> เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ยสารมุนซุนเซลเลยเอาบ่ขนม พี่น้องเอ้ย กำลังมาเต้ามาโฮมเนาะ ขออนุญาตบาดคำมื้อนี้ก็ไทยพี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง <laughs> มาช่วยอันแจก ลงทานเอ้ยบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาซอยเพิ่น ผู้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะญาติกัน
ญาติกันแล้ว เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ <laughs> เหยียบตีนกันเด้อ
ค่อยเด้อค่อยเด้อเช็ดเช็ดบาดนี้บาเตียงเช็ด
ได้บ่ ผ่านมาทางนี้บ่ผ่านบ่
เฮ้ยเอา เอา อย่าตันทางเด้ออย่าตันทางเด้อ
พอแล้วพอแล้วเอาโบราณโบราณไปเลยไปเลย
อย่าตันทางเด้อ เซ็ต เซ็ตบ่เตียง
คนละอันนะบ่เป็นของเราเลย
ของเอ้ยบุญเพิ่นเนาะเอามาซอยเพิ่น ซอยกันซอยกันโอ้ยหลายขนาดพี่น้องเอ้ย งานบุญบ้านเฮา อิ่มหนำสำราญ ผู้
เอาเด้อขอเด้อเหยียบ
พี่ได้อยู่บ่ได้กันอยู่บ่ ผู้เอากระถางมาใส่เลยนี่เนาะ
กระถางมาบูเขา
โอ้ <laughs> อะไรก็เอากระถางมาใส่เลยนะ
ว่านะ
โดย โดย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  เอาพี่น้องเอ้ย ปล่อยเด้อเอาคนละอันเด้อ คนละอันปันกันกิน <laughs> เฮ็ด โอ้ ท่านละบาทนี่พี่น้องเอ้ยเอาบ่ทันแล้ว เอาค่อยๆค่อยๆลงทานมีอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
เหยียบตีนไว้
โอ้เหยียบตีนมาเตียงได้
หายใจไม่ได้โอ้ย
มาแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยๆค่อยๆเอาพี่น้องกำลังมาคนก็ได้ เนาะคนหลายอีหลี เอายืนยืน รอคิวรอคิว ผู้ทั้งยายเพิ่นพี่น้องเอ้ยทั้งนี้ อุ้มลูกผูกเต้ามาทางนี้เอา
ลูกกระยา
เอา เอา ทันเพิ่นอยู่บ่ยายทันเพิ่นอยู่บ่ โอ้ยเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยมันมีหลายอย่างมื้อนี้มีทั้งข้าวแล้วก็มี ขนมเนาะ โอ้ อันนี้เอานี่มาเอาเลยนี่ อ๋อโธ่โอ้ <laughs> เอากล้องมาเอา โอ้ย เอา เด้อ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 เอาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนปบก่อนค่อย
คนละอันเด้อเจ้าเด้อคนละอัน
ไอ้คนละอัน เอาเหยียบกันแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วได้
นี่ได้บาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาบาทนี้แจก ดีโด <laughs> เอาซอยกันซอยกัน โถ เฮ้ยเย็นๆมันบ่มีเย็นๆบาทนี่ มีแต่อุ่นๆเอา มีแต่อุ่นๆบ่มีเย็นเด้อ
สองคนเอา
เอา
จะคืออยู่แล้วหวย
เนาะ บ่ได้ อยากถือก็บ่ได้ซื้อเทื่อบาทบ่ถือเทื่อ ซื้ออยู่บ่
ไปซื้อหวยนี่เจ้าจกข้อห้าไปรถ
บ่ รุ่นเอาล่างตีนรถบ่ ไหว เอาพี่น้องให้บ่เตียงเพิ่นแจกนี่ก่อนหน่อยนึงเดี๋ยวจังนิมนต์เพิ่นขึ้นนะกุฏิเพิ่นบาดนี้
เออ
ตัดภาพมาทางนี้ก่อน เป็นไงแซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่ แซ่บเนาะ เพิ่นมานั่งกินบาดนี้พี่น้องได้ข้าวได้น้ำเลยเนาะ อันนี้มาจากกันบ้านโคกบายเนาะ โอ้โดย มื้อแรงอย่าลืมถือสาดมาเด้อมื้อแรงเด้อ มาเบิ่งหมอลำเรื่องเด้อ <laughs> เห็นทางนี้กินกันอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ แซ่บเนาะ โอ้ย <laughs> คักๆพี่น้องเอ้ย พี่ทางนี้ก็ สบายดี อ๋อคนลูกคนเต้ามาเลยเนาะ <laughs> บ่เอาผ้าห่มมาเลยเลยแจ้งแล้วได้มื้อแรงนี่เนาะ โอ้เอา ถือเช็ดสู้เช็ดหยังถือแพมาเช็ดน้ำตาน้ำเด้อ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ เนาะแซ่บแซ่บเด้อเอาเส้นแซ่บเส้นแซ่บ <laughs> หมดเกลี้ยงก็เติดบาดนี้พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว แจกบ่คือขายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่แป๊บเดียว แล้วเบิด
กีบาวจัน
ทางเมเพิ่นหาเก็บเอาขวดเอาหยังมันทางนี้พี่น้องไงเนาะ อ๋อโดยอ๋อหมุกห่อเมื่อเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ เก็บ <laughs> เก็บอันต่างความสะอาดซอยเพิ่นเนาะ แจ้งอยู่เนาะ
อันนี้การทางอนุกรรมการได้รับเรียบร้อยเด้อกันหน่อยเด้อ ต่อไปให้อยู่สวัสดีให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสู่ผู้ทุกคนเนาะ
เอาเลยบาดนี้คนเลย
ความเจ็บอย่าจะได้ความไข้มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บระดับต่างๆ
โอเคพี่น้องไงเนาะหลังจากที่
ทุกประการด้วยเถิดสา
รับประทานอาหารของแจกของแถมเรียบร้อยเมื่อกี้นี่เนาะก็
ธุ
โดย
ตัดภาพขึ้นมาทางหัวแจกพี่บัดที่นี่พี่น้องไงเนาะโอ้อันนี้บ่1 2 3กองเนาะ
แม่น
โดยเอาก่อนอื่นพี่น้องไงกราบสบายดีทางตู้เมเนาะโดยสบายดี <laughs> เอาพี่น้องไงเนาะก็ถือว่ายับย่ายใส่ซอยลงมาวัดมาว่าเรียบร้อยเนาะ ก็พอดีปิ้นหน้าใส่ หมอลำ เนาะมื้อแรง
แม่นแม่นแม่น
พากันนั่งส้มแบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม นะ
ทางผู้ภาพของเจ้าภาพเพิ่นก็ เอาใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นแม่นมาให้เพิ่นไปติดมื้อเช้านี่แหละให้เพิ่นขึ้นใส่
อ๋อถึกจุดอยู่บ่เพิ่นว่า
บ่ฮู้แล้วเพิ่นใส่เองเพิ่นเด้
อ๋อเพิ่นใส่บ่โอ
แม่น
้
เพิ่น
โดย
เพิ่นถามเพิ่นว่าใส่สองอันก็ได้บ่นอนได้
คนละสองข้างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
แม่นแม่น แต่ว่ามันอยากยาน
<laughs> ให้เพิ่นเข่งมาอีกไปเลยเนาะ
เพราะว่ามันลมพัดได้ตะกี้ใส่ก็นั่นตึกเตืออยู่
โดย
พัดมันยืดมันหยังไปตามเบิ่งมันลมแฮงพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยโอ้ถือว่าเป็นวงใหญ่เด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใหญ่ใด
ครับอันว่าแดนเซอร์หลายเติบเด้นี่ข่อยว่าเนาะ โอ้อันเป็นนี่ใดก็เพิ่นคุยกันนี่
ถือว่าครบเบิด ฮะ
ตอนหัวแรงนี่ลำเต้ยลำลองอยู่บ่
รำอยู่ร้องสดอยู่
แต่ตอนเลิกๆเข้าสู่
แม่น
ลำเรื่องบาดนี้
แม่นดึกๆจักหน่อยจัก
เนาะ
11 โมงหรือว่า5 ทุ่มไปหาเที่ยงคืนนี่ก็เริ่มอ้อยแล้วก็
โธ่
หลับเลยเอาผ้ามาห่มนอนเลยนะ
ไปสาพี่น้องเอ้ยเนาะเต็มมาแล้วหัวแจกนี่มาแรงเนาะ คัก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 สาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสาพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวจันกามื้อนี้พี่ มีทางเอื้อยและอ้ายใจดีเพิ่นเนาะฝาก หมู่บุญนำพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบคุณนะเนาะ ทางยาอ้าย คำพัดพี่น้องเอ้ย ศรีสุวรรณทองเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งฝรั่งเศส
โอ
เนาะเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ยเพิ่นมอบปัจจัย
้
หมู่บุญนำบ่าวเตียงนี่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย1 ล้านกีบว่าซั่นเนาะ
โอ
โดยอ้าวนี่พี่น้องเอ้ย
สาธุเนาะ
ครับได้เนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทาง
ไอ้คำพัด
อ้ายคำพัด
ศรีสุวรรณทอง
ศรีสุวรรณทองเนาะพี่น้องเนาะ
พร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องเอ้ย
อยู่ทางฝรั่งเศสเนาะ
โดย
โอ้สาธุเนาะบ่เตียงก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆทางยายเพิ่นเนาะที่
โดย
ได้ แป๊บหนึ่งเด้อ
โดย
ปวดขา
<laughs>
ที่ได้มีน้ำใจอันเป็นกุศลเนาะ ที่มอบให้ ทางบ่าวจันเป็นสะพานบุญให้เนาะ มามอบเงินให้ทางบ่าวเตียง หรือว่า โม
โมบุญ
โมบุญ พี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละ ประกอบส่วนใส่นำกัน พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ บ่าวเตียงก็เฮ็ดบุญ สามกอง พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งพ่อ แล้วก็พ่อเฒ่า แล้วก็แม่เฒ่า เลี้ยงกันเด้อเนาะ เดี๋ยวจะให้บ่าวจันถ่ายรูปเพิ่นให้เบิ่งแต่ละท่านแต่ละท่านนะ
โดย พี่น้องเนาะ
ว่าหน้าตาเป็นแบบใด พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ทางอ้ายใหญ่ใจดีเนาะ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้อย่ามาพาน มารให้อย่าให้มาเบียด ไผขี้เดียดจังใด อย่าให้มีมาใกล้เด้อ บ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานเนาะ ตลอดปีและตลอดไป พร้อมครอบพร้อมครัว อ้ายซอยมาส่ำใด อ้ายทำบุญมาส่ำใด ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่า อยู่ดีมีแฮง พร้อมครอบพร้อมครัวเด้อ สา
สาธุ พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ บ่าวเตียงก็สิเรื่อยๆ นะพี่น้องเอ้ย
นอนบ่เต็มอิ่ม
สองสามมื้อแล้ว แม่น ทั้งตู้เมนี่ก็เมื่อยนั่น
จะฟ้าวขับรถขับลางออกไปทางไกลเด้เนาะ
โดย
พากันอยู่เฮือนอยู่ซานซะก่อน มันบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สองมื้อแล้วเนาะ
ครับ มานั่งเฝ้ากองบุญอยู่นี่บัดนี้เนาะ
แม่น มื้อแลงก็นี่แหละ
หลายคน ลงมาพี้เด้อ หลายคนอยู่ได้ว่าจะเบิ่งหน้า รูปร่างหน้าตาพ่อว่าซั่น
ตู้พ่อบ่
แม่น สิคือกับหล่อกับเจ้าอยู่บ่ว่าซั่น
อันนี้ตู้พ่อกับอันหน้าที่ว่าเขาเว้ากันว่าพ่อตู้ที่ว่าเป็นคนยโสหั่น
โอ้ อยู่นี่เลยคือกัน
หน้าเบิ่งตาเพิ่น เบิ่ง
บ่ ใส่ๆๆ มาเบิ่ง มาเบิ่งซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่บ่เตียงเบิ่งอยู่ <laughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เบิ่ง อันนี้เป็นกองบุญของผู้เป็นพ่อเนาะ โอ้ โดย นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ แบบคือบ่าวลีเนาะ
บ่าวลีนี่นะ แม่น
อยากคล้ายๆ บ่าวลีพี่น้องเอ้ย บ่าวลีเลยตัวนี้ โดย นี่พ่อทางบ่าวเตียงเพิ่น
ใช่นำเลย คือนำกัน
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว ครับพี่น้องเอ้ย ผู้ทางนั้นถัดไปสิเป็นพ่อตู้เนาะ เบิ่งอยู่หั่นพี่น้อง ขออนุญาตเบิ่งนี่นะ
นี่แหละพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าสม
เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย โอ้
เอาอีก อาจารย์นี่
เป็นคือฝั่งไทยเนาะ
แม่น
คือคนไทยโลดพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้ โอ้โดยโดยโดยอันนี้ครับพ่อเฒ่าทางพ่อเฒ่าเพิ่น
โดยพ่อเฒ่า
เนาะ
นี่ทั้งแม่เฒ่านี่ ฮูบแล้วอยากนอนหน่อยหนึงอันนี้เนาะ บ่สั้นขึ้นแน่
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่สพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะได้แล้ว
โดย
พาข้าวพาน้ำ
สามกอง
ของบุญ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดยเอาบ่เป็นหยังบ่เตียงเอ้ยเนาะกะ
โอ้ย
สิอันขึ้นเทิงเฮือนพุ่นบ่บาดนี้
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่แล้วก็เตรียมลงมาเฮแล้วบัดนี้ สิบ่ายได้เด้หามยาพ่อยาครูและแห่บุตรแห่บวชเนาะ
อ๋อ โดยโดย
เพิ่นเอิ้นก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วก็สิได้อยู่นี่เบิดมื้อได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้ออกไปทางใดเด้อเนาะสิถ่ายทำบรรยากาศการแห่บทแห่บวชหามยาคูอีกได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแล้วก็ยังหลายสิ่งหลายอย่างเฮาก็ทีมงานก็สิรวบรวมกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าถามกันแต่ละผู้แต่ละคนก็
โธ่ โดย
คือสิเบิดแล้วแหละเนาะเรื่องนี้เฮาก็สิเก็บรวบรวมเงินได้แล้วบาดนี้ก็
แม่น โดย
หลังจากเพิ่นแสดงจบปึกปากแล้วก็แม่นจ่ายเงินเพิ่นแล้วก็
อ๋อแม่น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 
กลับบ้านกลับช่องหมอลำเรื่องเฮา
คนละ
ล้านหก
1,600,000
แม่
เนาะ1,600,000 กีบ โอ้ถือว่าขอบบุญขอบคุณหลายคนเนาะ
แม่
ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งแม่และพ่อเพิ่น
ถ้าบ่ได้ทั้งผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยมาแน่ก็แฮ่งสิหนักเฮาเนาะทางเฮาก็
<laughs> โดย
ไล่ครั้งแรกก็2 ล้านกว่าพู้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ละผู้แต่ละคน
แม่น
นี่ก็เพิ่นก็ช่วยแบ่งเบาทางทีมงานเฮาเนาะก็สาธุหลายๆถ้าบ่ได้เพิ่นก็พี่น้องเอ้ยคือสิ
โดย
โอ้หนักแต่ละผู้แต่ละคนก็เพราะว่าช่วงนี้น่ะมันงานเรื่อย
โดย
มีแต่จกกับจกพี่น้องเอ้ยเบาลีก็จนจมบ่โอ้ยบ่ไหวแล้วมีแต่งานแท้ว่า
<laughs>
เดี๋ยวก็วันเกิดเดี๋ยวก็วันนั่นอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ยามแลงงานแต่งงานบุญงานดองเนาะ
เอา เนาะมัน ที่เพิ่นที่โตเนาะ
มีแต่งานแต่งานพี่น้องเอ้ยบัดเพิ่นบัดโตเฮ็ดได้ใด
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปซะเนาะว่าเตียงเนาะขออนุญาตส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆทั้งบ่าวจันเนาะ
โดย โดยโดย
นำเงินมามอบให้
โดย
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายใหญ่ใจดีนำเด้อพร้อมครอบครัวเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะสาธุเด้อขอบใจหลายๆ
โดย สาธุ ไปซะเนาะเดี๋ยวว่าจันขอตัวลงไปขึ้นรถพ่อตาเพิ่นก่อนมื้อนี้เพิ่นมาอยู่
โอ้เอาคืนแล้วบ่
ขึ้นแล้วมื้อนี้สิได้หาเกาะรถหมู่แล้วบาดนี้
เบิดขีดจำกัดแล้ว
<laughs> เบิดแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ทาง ออกตนญาติโยมเพิ่นก็เฮ็ดกองบุญของศีลคือกันทางนี้ก็เนาะ พี่ กำลัง
เลี้ยงกันที่ใดพี่น้องเอ้ยบางแล้วแต่บางปี
หากากิน
บางปีก็น้อยบางปีก็หลายของบุญเนาะ
ปีนี้จะกองบ่เพิ่นว่า
2 4 6ประมาณ10บ่
10กองเนาะ
10 10หรือ11นี่แหละประมาณนี้
โดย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 เอาสาวโอเคพี่น้องเอ้ย
มาได้น้ำอบน้ำหอมมาได้ประจันเอ้ยบาดนี้เพิ่นสิเฮได้น้ำอบน้ำหอมผู้เลี้ยงใส่หน้าอยู่พุ่น้น่ะ
โอ สาวพี่น้องเอ้ยไปซั่นเนาะเดี๋ยวไปเตรียมโตก่อนทางบ่จันก็ได้ <laughs> ไปสาวโอเคพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวจันก็ขอจบคลิปนี้ไว้พຽงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะ เตรียมตัวสิเข้าพิธีหามครูบาอาจารย์เพิ่นก่อนบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายคำพัด ศรีสุวรรณทองเนาะ ที่เพิ่นร่วมทำบุญโมบุญนำบ่าวเตียงเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย 1 ล้านกีบเนาะ เนาะ จั่งใดก็ขอให้อ้ายพร้อมด้วยครอบครัว จงอยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อเนาะ รับได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้บ่าวจันขอตัวลำลาส่ำนี้ก่อน พ้อใหม่อีกคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดี <laughs>